บอกให้มาแต่เช้า แต่เช้า มาแต่เที่ยง เอ้า ชิมเบิ่งกันนะ
เอา
แซ่บคือเก่าบ่ เฮาผัดเผ็ดปลาไหล
บ่แซ่บมันหูไป บ่าย 3
บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
เออ จึกเข้าไว้ ใส่ก่อนหมู่ เอาไอ้วี่ จึกเข้าไว้ คือเก่าเนาะ กินยามใดแซ่บคือเก่า เอาเชฟ
เล็กพี่น้อง
เชฟชิมเองกันบัดนี้
ฝีมือเซียนตูบมื้อนี้ เอา
เรื่องไหนบัดนี้
บ่
สุดยอดคือเก่าครับ
แซ่บ เส้นหนัง
นี่แหละ
แค่บักแข้งปลา
สดๆ
คนกึบเข้าไป โอ้ย ขมอำลำ มาทุกคน วันนี้ผมไม่ได้ไปต่อนกกับพวกพี่ๆ เขานะครับนี่ กับทีมงานนะ วันนี้ผมมาที่บ้านสวน ทีนี้นี่อาจารย์ชัยก็เลยพากันมาทานข้าวที่บ้านสวนผมนะครับ ผมก็รออยู่นี่แหละ
ครับผม
เมื่อเช้าผมไปหาปลาไหลมาเนี่ย ก็พอดีเอาไว้ให้ต้อนรับทีมงาน อื้อหือ สีสันเนาะ ฝีมืออาจารย์ตูบ
ว้าย
แซ่บคือเก่านี่ สร้างไอ้เชฟ
เชฟ เชฟ เชฟ
เออ วันนี้มีใครได้แต้มกันบ้างแล้วเนี่ย
นี่จารย์พลได้แต้มหนึ่งครับผม
โอ้ จารย์พลได้แต้มหนึ่งผู้เดียว
แล้ว ต่อให้เพิ่นครับผม
เออ
บักนะจ้าว่าท่านได้มีแต้มเต้
ไปหมดแล้วทำงานครับผมมื้อนี้
โอ้ โอ้ นี่ครับ
ว่ามื้อแลงนี่ล่ะ เราเพิ่นมาห้ำ
อะไรครับ
คือเก่า
เอ้ย
เพิ่นพระเอกมื้อนี้
บ่แม่นพระเอกดอก
หอมขนาดเลยครับนี่เชฟ
แกงผักขี้เหล็กก็มี
แกงผักขี้เหล็กครับนี่ นี่แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดได้ค่ะ
เอานี่ออกไปโยนนู่น
ขวดลงเบิดเลย เอากระทะไปแช่เทื่อเดียว เออ
มา ผลไม้รากไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ ใส่บักแข้งปลาพร้อมตัวนี้เนาะ
ใส่แข้งปลาพร้อม
สูตรอุบล สูตรอุบล
อุบล เอาไป
ขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้
โอ้
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ ข้าวบ่าย บ่ทันข้าวเที่ยงเนี่ยนี่
ตาเหลือกแล้วคุณ จารย์ชัย ตาเหลือกแล้ว บ่าย 3 เลยพี่น้องเอ้ย จังพากันเข้ามาหากินข้าว
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
บอกให้มาแต่เช้า แต่เช้า มาแต่เที่ยง เอ้า ชิมเบิ่งกันนะ
เอา
แซ่บคือเก่าบ่ เฮาผัดเผ็ดปลาไหล
บ่แซ่บมันหูไป บ่าย 3
บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
เออ จึกเข้าไว้ ใส่ก่อนหมู่ เอาไอ้วี่ จึกเข้าไว้ คือเก่าเนาะ กินยามใดแซ่บคือเก่า เอาเชฟ
เล็กพี่น้อง
เชฟชิมเองกันบัดนี้
ฝีมือเซียนตูบมื้อนี้ เอา
เรื่องไหนบัดนี้
บ่
สุดยอดคือเก่าครับ
แซ่บ อ่ะ
พี่น้อง แซ่บเหมือนกันพี่น้อง จังซี่ล่ะมาป่า
มากินผัดเผ็ดปลาไหลเต้
เอา เอา
มื้อนี้ผมบ่ได้ออกต่อกับทีมงานครับผม มื้อนี้ผมไปหาปลาไหลนี่แหละ เดี๋ยวมื้อแลงไปใส่ไว้อีก
เอาบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวแซ่บคือเก่า เอายับเข้าไป ตอนเข้าไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าว นี่เขาตอนเมืองแน่
อยากหายหัวเพิ่น เนี่ย 99 เข็มเนาะ 3 วัน 3 คืนนอนโรงพยาบาลว่าตายแล้ว
มันยังเพิ่นไปใส่บ่
โอ้ ฝนมาอีกแล้ว กินข้าว กินข้าวพี่น้องครับ นี่
มา มาพี่น้องมา
ผัดเผ็ดปลาไหลมื้อนี้ โอ้ย แซ่บคือเก่า
เออ นี่ล่ะ ปลา
กินยามใดก็แซ่บเนาะ ผัดเผ็ดปลาไหลเนาะ
นี่แกงผักขี้เหล็กครับ
มาปลา
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
นี่แหละ
แล้วบักแข้งปลา สดๆ พ่นกึบเข้าไป โอ้ย ขมอำลำ ยำบักแข้งแตกเปาะๆ พอดีเนาะ
กินแล้วเว้ย
กิน กินอยู่ มาชิมเบิ่งกันนะ เอาอย่าพ่น เอา ถึงกันบ่
แซ่บยามนั้น
นั่นน่ะ
ถึงบ่
ถึง
เหยื่อเด้อ
นั่นน่ะ พอแล้ว
บ่ได้แต้มอยู่
หอมขนาดครับผมพี่น้อง กะเพราอ่ะ หอมเลย แซ่บๆ ครับบัดนี้